สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ในรายวิชา Creative Reading กับระดับชั้นม.2 ของเรานะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่ยากมากขึ้นในเทอมในภาคเรียนที่ 2 ของเรานี้นะคะ เด็กๆคะแต่ว่ามันไม่ยากเกินความสามารถหรอก แล้วมันก็มีขั้นตอนของมันในแต่ละขั้นแต่ละตอนนั่นเองนะคะ แต่เด็กๆจะต้องอ่านได้อย่างสนุกสนานแล้วก็เพลิดเพลินทำให้การอ่านไม่เป็นเรื่องที่น่าเบื่ออีกต่อไปแน่นอนค่ะ ไปดูกันเลยว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกัน ไปเลย การอ่านแบบ SQ 3R เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า S คืออะไร Q คืออะไร 3 แล้วก็ R มันคืออะไรกันแน่นะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ การอ่านแบบ SQ 3R นะคะ มีทั้งหมด 5 ขั้นตอนค่ะ มี 5 ขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1 ขั้นตอนที่ 1 คือ survey นะคะ survey หรือว่า S นะย่อเอาตัว S ก็คือเป็นตัวย่อนั่นเอง survey survey แปลว่าอะไรเด็กๆม.2 เด็กๆม.2 รู้แน่นอน survey แปลว่าสำรวจไง โอ้ฉันต้องการจะไป survey ตรงนั้นตรงนี้นะ อะไรอย่างนี้ ก็คือต้องการจะไปสำรวจนั่นเองค่ะ ก็คือการอ่านเนื้อเรื่องอย่างคร่าวๆนะคะ เพื่อหาจุดที่สำคัญของเรื่องสั้นหรือเรื่องนั้นๆนั่นเองค่ะ 2 ขั้นตอนที่ 2 ก็คือ question ค่ะ question คือตัว Q นะคะ question แปลว่าคำถามใช่แล้ว การตั้งคำถามนั่นเองค่ะขั้นที่ 3 ขั้นที่ 3 นะคะก็คือ read read ก็คือ R ที่ 1 นะคะ read ก็คือการอ่านอย่างละเอียดเพื่อหาคำตอบนั่นเองค่ะ เริ่มอ่านข้อความอย่างละเอียดนะคะ เพื่อจะหาคำตอบต่อไป 4 ค่ะ recite นะคะ recite นะคะ หรือ R ที่ 2 recite แปลว่าสรุปใจความสำคัญ โดยใช้สำนวนภาษาของเราเองนะคะ และขั้นตอนที่ 5 นะคะ review นะคะ review ก็คือทบทวนแล้วก็สรุปใจความสำคัญอีกครั้งหนึ่งนะคะ แบบนี้นี่เอง ทบทวนกันใหม่ค่ะ SQ3R มีขั้นตอนอะไรบ้างคะ ขั้นตอนที่ 1 คือ Survey นะคะ Survey ก็คือการอ่านเนื้อเรื่องอย่างคร่าวๆ เพื่อหาจุดสำคัญของเรื่องสั้น หรือว่าเรื่องนั้นๆนะคะ 2 ค่ะ question นะคะ question ที่แปลว่าคำถามตัว Q นั่นเองค่ะ ก็คือการตั้งคำถามนะคะ การตั้งคำถาม 3 ค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ก็คือ read read ก็คือเราอ่านแล้วนะ อ่านนะคะ อ่านยังไงล่ะ อ่านอย่างละเอียดเพื่อหาคำตอบ นั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่ 4 นี่ขั้นตอนที่ 4 นะคะ สรุปใจความสำคัญโดยใช้สำนวนภาษาของตนเอง และขั้นตอนสุดท้ายก็คือ review นะคะ R ที่ 3 นะคะ ทบทวนแล้วก็สรุปใจความสำคัญอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครบแล้วนะ 5 ขั้นตอน เราไปดูกันค่ะ นี้คุณครูมีเรื่องสั้นๆมาให้เด็กๆอ่านนะคะ ชื่อเรื่องว่ายิ่งกว่าน้ำใจนะคะ คุณครูจะให้เวลาเด็กๆอ่านนะคะ ให้เวลาเด็กๆอ่านเนี่ยประมาณ 2-3 นาทีไม่เกิน เพราะว่ามันไม่ได้ยาวมากนะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองอ่านดูนะคะชื่อเรื่องว่ายิ่งกว่าน้ำใจค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆอ่านจบแล้วใช่ไหมเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ครูเองก็แอบอ่านในใจไปพร้อมๆกับเด็กๆเหมือนกันแหละค่ะ แต่เด็กๆจะเห็นนะคะว่าจากเรื่องนี้เนี่ยเรา เซอร์เวย์กันก่อนไหมคะขั้นตอนที่1เราทำตามขั้นตอนเลยไหมคะลูก เราทำตามขั้นตอนเลยค่ะ ขั้นตอนที่1ก็คือเรามาสำรวจกันค่ะก็คืออ่านเนื้อเรื่องอย่างคร่าวๆนะคะเพื่อหาจุดสำคัญของเรื่องสั้นเรื่องนี้ นะให้อ่านเรื่องอย่างคร่าวๆโดยวิธีการกวาดสายตาไปอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็ตอบคำถามต่อไปนี้โดยการเขียนคำตอบลงในช่องว่าง นี่เด็กๆลองทำตามไปดูนะคะนี่ชื่อเรื่องชื่ออะไรนะ คุณครูบอก2รอบแล้ว ยิ่งกว่าน้ำใจ ใช่ยิ่งกว่าน้ำใจผู้เขียนหรือที่มาทราบไหมเนี่ย ยังไม่ทราบเนาะอาจจะแบบ เอ๊ะอยู่ตรงไหนตอนท้ายหรืออาจจะอยู่ใน เล่มอะไรยังไงเนาะแต่ว่ายังไม่ทราบไม่เป็นไรค่ะ จุดมุ่งหมายของผู้แต่งเขาต้องการแต่ง จุดมุ่งหมายก็คือต้องการแต่งเพื่อให้เกิดประโยชน์อะไรเนาะจุดมุ่งหมายของเรื่องนี้ ก็คือให้เห็นว่า ถึงแม้กระทั่งคนสูงวัยเขาก็ยัง มีความ มีจิตสำนึกต่อสังคมว่าคนพิการขึ้นมาเนี่ยเขาไม่ได้สามารถที่จะยืนอยู่ได้ ก็ควรจะหาที่เขาให้เขานั่ง ซึ่งไม่ควรจะเป็นคนแก่ เนาะซึ่งไม่ควรจะเป็นคนแก่ควรจะเป็นคนหนุ่มคนสาวที่สามารถดูแลตัวเองได้แล้วก็ยังสาวยังหนุ่มอยู่นั่นเองนะคะแต่ก็แปลกว่าไม่มีใครลุกให้นั่งเลยจนยายแกต้องรู้สึกว่าเอาล่ะฉันก็ลงก็ได้ฉันลงเลยแล้วกันเขาจะได้นั่งแบบไม่ อึดอัดใจนะคะ นี่เป็นจุดมุ่งหมายของการแต่งนะคะสาระสำคัญล่ะสาระสำคัญก็คือเป็นเรื่องของคุณยายที่มีน้ำใจแล้วก็มีการพูดคุยกับ สาวอีกคนหนึ่งนะคะบุคคลอีกคนหนึ่งนั่นเองนะเป็นสาระสำคัญของเรื่องนะ เด็กๆสามารถตอบได้ไหม1 2 3 4ขั้นตอนที่1คือ survey เราสามารถ หาได้แล้วคุณยาย ลงจากรถเมล์เนื่องจากอยากให้คนพิการนั่งใช่ไหมคะ ไหมคะเห็นคำว่า สอดคล้องกับเรื่องมากเลยเนาะยิ่งกว่าน้ำใจเนาะ อ่ะเราลองไปขั้นตอนที่2กันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนที่2ก็คือ question ค่ะ ตั้งคำถาม พอนักเรียนอ่านแล้วนี่นักเรียนสามารถตั้งคำถามได้ไหมคะ ถ้าเป็นคุณครูคุณครูตั้งได้นะ เริ่มตั้งคำถามได้แล้ว สมมติว่าถามคำถามข้อหนึ่ง เด็กช่วยครูคิดแล้ว ติ๊กตอก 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 อ่านเรื่องสั้นแล้วตั้งคำถามในสิ่งที่ต้องการจากเรื่องสั้นในขอบเขตหัวข้อดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือสาระสำคัญ ประโยชน์ที่ได้รับ จุดประสงค์ของผู้เขียนเรื่องสั้นนี้นะคะ แล้วตั้งคำถามอย่างน้อย 3 ข้อ เด็กๆสามารถตั้งคำถามได้ไหมคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ลองตั้งคำถามดูนะ คุณครูเอาสักข้อหนึ่งแล้วกัน ถ้าเด็กๆเป็น ไม่เอาดีกว่า ไม่เอานี้ ถ้าสมมุติว่า เด็กๆ เป็นบุคคลที่อยู่ในรถ เด็กๆคิดว่าคุณยายทำถูกต้องหรือไม่นะคะ หรือถามคำถามแบบนี้ก็ได้เนาะ จุดประสงค์ของผู้เขียนต้องการจะสื่ออะไร จุดประสงค์ของคนเขียนหรือคนแต่งเนี่ย ต้องการสื่อให้เห็น ความมีน้ำใจของคุณยาย ซึ่งก็มีอายุที่เยอะมากแล้ว แต่ก็ยังมีน้ำใจอยู่นั่นเอง เห็นไหมคะ หรือเด็กๆจะตั้งคำถามอื่นๆใดๆที่อยู่ใน ขอบเขตหัวข้อทั้ง3หัวข้อนี้ สาระสำคัญมีอะไรบ้าง คุณยายคนนี้ ลงจากรถเมล์ทำไม นะ ลงจากรถเมล์ทำไม แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือ ถ้าคุณเป็นหญิงสาวที่พบเจอกับหญิงชราคุณยายแก่คนนี้เนี่ย ถ้าคุณเป็นหญิงสาวคนนี้นะ คุณจะทำอย่างไร รอรถเมล์เป็นเพื่อนคุณยายต่อไหม หรือว่า อะไรอย่างไรนะ นี่เป็นคำถาม เห็นไหมคะ นี่เลยเป็นคำถาม ต่อไป ขั้นตอนที่3นะคะ ก็คือ read อ่านอย่างละเอียดเพื่อค้นหาคำตอบนะคะ ก็ให้นักเรียนอ่านเรื่องสั้นอันเมื่อกี้นี้นะคะ หลังจากที่เราอ่านไปแล้วเรียบร้อย อ่านให้ละเอียดรอบคอบอีกหนึ่งรอบนะ เพื่อจับใจความของเรื่องนั้นแล้วก็ ตอบคำถามที่เราได้ บันทึกไว้ในข้อขั้นตอนที่2นะคะ ถามอะไรไว้ก็ตอบอันนั้น ลองดูนะคะ เป็นยังไงเอ่ย ได้ไหมได้ไหมตอบได้ไหมแต่ถ้าบางครั้งบางทีมี ขณะนี้ที่เรากำลังอ่านนะหากมีข้อความที่แบบงงๆไม่เข้าใจ ก็บันทึกเอาไว้ในตารางข้างล่างนี้เพื่อเอาไว้ถามคุณครูนั่นเองได้นะจ๊ะ เอาไว้เจอกันแล้วถามคุณครูได้นะคะถ้าเด็กๆสงสัย ขั้นตอนที่3เสร็จไหมคะเด็กๆน่าจะตอบคำถามได้ด้วยนะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ถามเองก็ตอบเองน่าจะไม่ยากเกินความสามารถเนาะ ไปต่อเลยค่ะขั้นตอนที่4สรุปใจความสำคัญโดยใช้สำนวนภาษาของตนเองนะคะให้นักเรียนสรุปใจความสำคัญจากเรื่องสั้นที่เราอ่านเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นแผนภาพความคิดโดยใช้สำนวนภาษาของตัวเองนะคะเราก็อาจจะใช้สำนวนภาษาของตัวเองแล้วก็สรุปเป็นแผนภาพความคิด คุณยาย หญิงสาวคนนั้นนะคะ ผลของการกระทำข้อคิดที่ได้รับจากเรื่องนี้ สาระสำคัญตัวละครเราอาจจะโยงออกไปเป็น แผนภาพความคิดนะคะโยงใยกันออกไป เรื่อยๆเพื่อคือด้วยความที่สมองของเรานะอย่างที่คุณครูเคยสอนไปแล้วว่า แน่นอนว่าเราไม่ได้จดจำเป็นตัวหนังสือแต่เราจดจำเป็น ภาพนั่นเองค่ะดังนั้นเนี่ยการทำแผนภาพความคิดทำให้เด็กๆเข้าใจในบทเรียนได้ มากยิ่งขึ้นเห็นประโยชน์ของมันหรือยังนะคะ ไปกันต่อนี่คือขั้นตอนที่4นะจ๊ะ ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่5ค่ะ ขั้นตอนที่5นะคะก็จะเป็นการทบทวนนะคะแล้วก็สรุปใจความสำคัญอีกครั้ง นะคะโดยการที่เราก็มาเขียน สั้นๆพอ นะคะ เด็กๆเรียบร้อยไหมเอ่ยเด็กๆตอบคำถามได้แต่อาจจะยังทำข้อขั้นตอนที่4กับขั้นตอนที่5ไม่เรียบร้อยนะคุณครูฝากให้เด็กๆทำขั้นตอนที่4และขั้นตอนที่5เป็นการบ้านให้คุณครูนะคะ หวังว่าจะไม่ยากเกินความสามารถเด็กๆใช่ไหม นะคะขอให้เด็กๆทำได้ทุกคนเลยนะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าสงสัยมีคำถาม ให้ เก็บเขียนอย่าลืมนะคะว่าให้เขียนคำถามเอาไว้ในขั้นตอนที่3นั่นเองค่ะมีคำถามค่ะ มีคำถาม นะคะหวังว่าเด็กๆจะสามารถตอบคำถามแล้วก็ได้รับการอ่านไปแบบในรูปแบบใหม่ๆที่เด็กๆทำให้เกิดความสนุกสนานแล้วก็เกิดความคิดสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้กับ Creative Reading ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ